สวัสดีครับ มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ คุณลูกค้าครับวันนี้ผมมี Toyota Soluna มาฝากให้คุณลูกค้านะครับ นะฮะลูกค้ามากันเลยนะครับ เข้ามารับชมกันได้เลยนะครับ เลือกซื้อเลือกหาเลือกเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ Toyota Soluna นะครับผมคันนี้จดทะเบียนปี 2540 นะครับหรือว่าเป็นรถยนต์ปี 97 นั่นเองนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับคุณลูกค้านะฮะสภาพสวยมากๆเลยนะครับนะฮะหนึ่งในสัก ผมขอสัก 50 คันก็พอนะครับ1ใน 50 คันที่จะได้เจอรถสภาพดีๆ แบบนี้นะครับ สีสันสวยงาม 90%เลยนะครับคุณลูกค้ารถบ้านแท้ไม่เคยผ่านการชนหนักนะฮะไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำเครื่องยนต์สมบูรณ์มากไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนครับ ช่วงล่างดีพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับยางใหม่นะครับ4เส้นเลยนะครับลูกค้าครับยางใหม่4เส้น ซึ่งผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะไม่มากเลยนะครับคุณลูกค้า ตอนนี้ก็สภาพดอกยางเต็มๆกันเลยนะครับ มาชมบรรยากาศรอบคันกันเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะสีสันสวยสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะโอ้โห ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่จะได้เป็นเจ้าของนะครับ เพราะว่าราคาที่ผมจะตั้งไว้นะครับ เป็นราคาที่เทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับนะฮะ สวยมากๆเลยแล้วมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับลูกค้านะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับสมบูรณ์มากๆเลย 5A นะฮะ 1,500 ซีซีสุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับ และคันนี้นะฮะต้นทางอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ผมก็ขับจากต้นทางจังหวัดสระบุรีนะครับ เข้าสู่นครราชสีมา โคราชนะครับ <coughs> ขออภัยครับคุณลูกค้านะผมขับตั้งแต่สระบุรีเข้าโคราชนะครับ ระยะทางร่วม 200 กิโลเมตรน้ำมันนะฮะคุณลูกค้าจากที่ตกเกเลยนะฮะน้ำมันตกเกเลยผมลองวัดดูนะฮะผมเติม 400 บาทนะครับ วิ่งเข้าโคราช น้ำมันยังเหลือนะฮะคุณลูกค้าโอ้โหน้ำมันคันนี้นะฮะประหยัดน้ำมันมากๆครับรถยนต์คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะผมท้าพิสูจน์เลยนะฮะแล้วก็ รับรองเลยว่าประหยัดจริงนะครับคุณลูกค้าได้ไปคุณลูกค้าต้องดีใจเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันผมว่าน่าจะตกประมาณ 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะครับคุณลูกค้าคิดดูนะฮะระยะทางเกือบ 200ฮะเกือบ 200 กิโลเมตรนะครับสระบุรีโคราช น้ำมัน 400 ยังเหลือนะฮะคุณลูกค้าโอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะครับคุณลูกค้านะฮะโอเคครับและนี่ก็คือ บรรยากาศรอบคันนะครับคุณลูกค้าสีด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับสวยงาม 90% เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะไม่มีแตกไม่มีผุนะครับนะฮะสีสันสวยๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะสีสันวัดจากตรงไหนถึงได้ 90% นะครับวัดจากพื้นผิวนะครับพื้นผิวของตัวรถนะครับ นะฮะเดิมบางนะฮะแล้วไม่มีแตกไม่มีผุไม่มีร้าวนี่คือสี 90% นะครับเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีนู่นเลยนะครับ 24 เมษายน 2569 นะครับใช้งานกันยาวๆนะครับคุณลูกค้านะฮะแล้วคันนี้นะฮะคุณลูกค้าสมบูรณ์จริงนะครับภายในนี่คือสวยสมราคาแน่นอนนะฮะและนี่ครับ เขาได้เคยผ่านการทำระบบของแอร์มาแล้วนะครับแอร์คันนี้นะครับคุณลูกค้าผมแนะนำหนึ่งอย่างว่าคุณลูกค้าต้องมีผ้าห่มน้อยๆติดรถไว้ด้วยนะครับเพราะว่าแอร์หนาวมากๆนะครับคุณลูกค้านะครับผมขับมานะฮะผมขับกลางคืนด้วยนะครับขับกลางคืนนี่คือหนาวมากต้องได้ปิดแอร์นะครับต้องได้ปิดแอร์บ้างเปิดแอร์บ้างเพราะว่ามันหนาวนะครับคุณลูกค้านะฮะต้องมีผ้าห่มติดรถไว้ด้วยนะครับอันนี้คือคำเตือนนะคุณลูกค้านี่คือคำเตือนนะครับผมแอร์หนาวหนาวบางรถใหม่บางคันนี่คือต้องอายเลยนะครับคุณลูกค้า เรามาชมภายในครับนี่เลยนะครับแล้วความพิเศษนะฮะ คุณลูกค้าจะได้ฟิล์มยี่ห้อไฮคูนะครับนะฮะเห็นยี่ห้อไหมครับ ไฮคูรอบคันเลยนะครับโอ้โหของแท้เลยนะครับคุณลูกค้านะครับแล้วได้กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับผมขึ้นลงครบเลยนะครับนะฮะคอนโซลสวยๆนะครับไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับเครื่องเสียงเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับคุณลูกค้าเล่นแผ่นซีดีได้นะครับ รับสัญญาณ AUX ได้นะครับหรือว่าจะ USB ก็ได้นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผมนะฮะระบบเกียร์อัตโนมัติของคันนี้นะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับสั่งได้เลยนะครับออกตัวนี่คือพุ่งกระฉูดเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ รถเขาดูแลได้ดีจริงๆนะครับคุณลูกค้าเจ้าของเดิมนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเจ้าของเดิมนะครับที่ดูแลรักษารถคันนี้ไว้สภาพแบบนี้ได้นะครับหายากมากๆนะครับผมถึงกล้าพูดได้ว่า1 ใน 50 คันที่จะได้เจอนะครับคุณลูกค้านะฮะ ถ้าจะพูด1 ใน 100มันก็ ยังแบบว่าไกลอยู่นะครับคุณลูกค้าผมขอแค่1 ใน 50 คันนะครับที่จะได้เจอโซลูน่าสภาพแบบนี้นะครับ นะฮะสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะยางหลังนี่คือดอกเต็มนะครับยางหลังนี่ค่อนข้างดอกที่จะเยอะกว่าข้างหน้านะครับเป็นยางใหม่นะครับคุณลูกค้าที่ผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับนะฮะคุณลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปนะครับยางยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับคุณลูกค้านะครับสามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับนะฮะแล้วไม่ต้องซ่อมด้วยนะครับคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผมอยู่นครราชสีมานะครับหรือว่าเมืองโคราชนะครับมีบริการส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดตรงนั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งตอนท้ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะ ชมฝั่งขวากันบ้างครับ สวยๆนะครับ ใครกันเอ่ยจะได้เป็นเจ้าของนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ข้างในสวยๆครับสะอาดมากนะครับ โอ้โห ซื้อรถยนต์นะฮะในราคามอเตอร์ไซค์นะครับจ่ายราคาเท่ากับมอเตอร์ไซค์แต่คุณลูกค้าได้รถยนต์ไปขี่ไปขับนะครับ มันคุ้มจริงๆนะฮะ ได้กระจกไฟฟ้าและได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคุณลูกค้านะฮะนี่เลยครับ และได้ ABS ด้วยนะฮะคันนี้มี ABS ด้วยนะครับ แล้วก็มี Airbag ด้วยนะครับ Airbag ก็คือถุงลมนิรภัยจะอยู่ตรงพวงมาลัยฝั่งคนขับนะครับนะแตรจะอยู่ 2 มุมนะฮะนี่ครับ นี่เลยครับผม แล้วเลขไมล์นะครับคุณลูกค้าอยู่ที่ 190,000 โลเท่านั้นเองครับ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมเป็นรถบ้าน1,000,000%นะครับ แล้วคือผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นนะครับ กลิ่นถึงความบอกว่า รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับนะฮะมันจะมีกลิ่นของความใหม่ๆอยู่นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับคุณลูกค้า ในเล่มเนี่ยลำดับที่ 3 เท่านั้นเองนะครับ ลำดับที่ 1 ก็คือ ไฟแนนซ์นะฮะคุณลูกค้านะฮะรถแค่ 2 มือเท่านั้นนะครับคุณลูกค้านะฮะเขาใช้งานมาค่อนข้างที่จะดูแลและทนุถนอมมากๆเลยนะครับ สภาพมันถึงได้ออกมาแบบนี้นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเราดูท้ายกันบ้างครับ นี่ครับ เปิดปุ๊บเด้งขึ้นปั๊บครับ ฝาท้ายเดิมแน่นอนครับโตโยต้ายังอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงคุณลูกค้า คันนี้ได้เดิมแน่นอนนะครับ ยางอะไหล่นะครับ มีแน่นอนผมเช็คแล้วนะครับ ยางอะไหล่ก็สภาพดอกเต็มๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะยางอะไหล่มีแม่แรงมีนะครับผมนะครับ ครบครันกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับโอ้โหสวยมากๆ อึ๊บโอเค ปิดไม่ยากนะคุณลูกค้า ผมปิดไม่โดนจังหวะเฉยนะครับ ปิดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะฮะ ฝากระโปรงหน้ากันบ้างครับ ชิ้นส่วนภายในของเครื่องครับ ครับ สวยๆเดิมๆ standard เลยนะครับ แล้วเครื่องนะคุณลูกค้า เครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับคุณลูกค้านะครับ แห้งๆเลยนะฮะ ตอนนี้ผมล้างอาเจียนให้คุณลูกค้า ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ ภายนอกภายในนะครับ ช่วงลงช่วงล่างผมมีการอัดฉีดให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตค้ำ อุ้ยมือสั่นไปหน่อย ขออภัยนะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ มีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะครับ เดิมแท้แน่นอนครับโตโยต้ายังอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ ดูชิ้นส่วนภายในเครื่องกันต่อครับมอกยังอยู่ครับ ปลายนิ้วชี้ผมนะครับ แผ่นเพจยังอยู่ครับ นี่เลยครับผม หมายเลขตัวถังชัดเจนครับ นี่เลยนะครับ รอยอาร์คหัวโช้คครับ เดิมๆครับ นี่คือรถที่เดิมๆนะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยครับผม สวยๆนะครับ คานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ไล่มาเลยครับผมนะครับ แบตเตอรี่ 3K นะครับ แบตเตอรี่ 3K นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ แล้วระบบการสตาร์ทเครื่องครับ ผมชอบมากนะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนรถใหม่นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวก่อนเข้าสู่ภายในให้ชมภายนอกช้าๆอีกรอบหนึ่งโอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ มาครับ นี่ครับคุณลูกค้าลองฟังเสียงนะผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับมันเหมือนรถใหม่เลย นี่ครับจิ๊กจิ๊กจิ๊กแล้วติดเลยครับคุณลูกค้า นะฮะ เครื่องยนต์ 5A นะครับคันนี้ 5A 1,500 cc นะครับ สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับคุณลูกค้านะฮะลองฟังเสียงเครื่องได้ครับ ผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นครับ ดูครับ ว้าว เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันไม่มีเดินสะดุดไม่มีเดินกระชากครับสมบูรณ์มากๆครับคุณลูกค้าได้ไปใช้งานกันอีกยาวๆนะครับว่ากันอีกเป็น10 ปีนะครับ ผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้านี่คือบรรยากาศนะฮะทั้งหมดเลยนะครับภายนอกภายในนะครับผมนะฮะ Toyota Soluna นะครับปี 97 นะครับจดทะเบียน 2540 นะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับผมเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับคุณลูกค้านะครับรถสวยเลยนะครับภายนอกสวยงาม 80 ถึง 90% นะฮะผมกล้าให้ได้ถึง 90% นะครับนะฮะสีสวย 90% รถเดิมบางไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำเครื่องยนต์สมบูรณ์มากไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สนะครับเอกสารมีให้ครบพร้อมให้คุณลูกค้านำไปโอนเปลี่ยนแปลงเป็นเจ้าของได้เลยนะครับพรบภาษียิงยาวถึงปีหน้าเลยครับ 2569 นะครับคุณลูกค้านะฮะสนใจมาดูได้ที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะครับถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะครับคุณลูกค้านะฮะอยู่ต่างจังหวัดนะครับบวกค่าน้ำมันให้ผมสักนิดสักหน่อยนะครับผมบริการส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับหรือว่าคุณลูกค้าจะมารับเองก็สามารถมาได้ที่นครราชสีมานะฮะ การเดินทางมารับนะฮะผมแนะนำเลยว่าเพื่อไม่เป็นการสิ้นเปลืองนะครับคุณลูกค้านั่งโดยสารมาลงที่บขส.โคราชได้เลยนะครับแล้วผมจะเอารถไปส่งให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลดค่าเดินทางให้นะครับแล้วก็ค่าน้ำมูกน้ำมันเนี่ยผมจะลดให้อย่างแน่นอนนะครับช่วยเหลือกันไปแบ่งปันกันไปนะครับคุณลูกค้าสนใจโทรมาได้ที่ 0855754369 นะครับหรือว่าจะ add ไลน์นะครับถ้าไม่สะดวกคุยก็ add ไลน์มาที่ 083 000 5440 นะครับราคารถยนต์คันนี้นะครับคุณลูกค้าเอาไปเลยนะครับกับรถที่พร้อมใช้นะครับเอาไปเลยกับราคาสุดคุ้มแค่ 55,000 บาทนะครับคุณลูกค้า 55,000 บาทคุณลูกค้าก็จะได้เป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้นะครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องเปียกฝนอีกต่อไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมโบ้นะครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับ เอาไว้มีรถดีๆนะครับ ผมก็จะนำมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาเลือกเป็นเจ้าของกันแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ โบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองไปก่อนแล้วครับ วันนี้ครับ พบเจอกันใหม่นะครับคุณลูกค้า สวัสดีครับ